เผลอเติมน้ำเปล่าในหม้อน้ำจะพังไหม เติมแบบไหนดี ขับรถต้องรู้ หลายคนก็สงสัยเช่นกัน หลายคนเคยเติมไปแล้วนะครับ ทักมาถามครูตั๋งว่ามันมีผลเสียอย่างไรนะครับรถจะพังหรือไม่แนะนำแบบนี้มันจะทำให้ระบบน้ำยาหล่อเย็นของเราเนี่ยเจือจางลง การระบายความร้อน การหล่อลื่น การเคลือบป้องกันสนิมต่างๆ ก็จะลดลงนะครับ หากปล่อยนานไปก็จะทำให้ในระบบอาจจะมีสนิมนะครับ และเป็นสนิมได้ ดังนั้นหากเราเผลอเติมลงไปนะครับ ไม่เป็นไร แต่เมื่อถึงระยะเวลาเปลี่ยนถ่ายหรือหากมีเวลานะครับ ครูตั๋งแนะนำให้เราไปเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหล่อเย็นใหม่ทั้งระบบ โดยใช้น้ำยาหล่อเย็นแบบผสมสำเร็จนะครับ แบบผสมที่ได้มาตรฐานนะครับ จะทำให้อายุการใช้งานของระบบหม้อน้ำนะครับ ระบบน้ำยาหล่อเย็นท่อทางต่างๆ ใช้งานได้ยาวนานกว่า ป้องกันการเกิดสนิมการอุดตันนะครับ ระบบการระบายความร้อนก็จะดีนะครับ เครื่องยนต์ก็จะทำงานเต็มประสิทธิภาพด้วย ใช้น้ำยาหม้อน้ำของแท้ชนิดที่ว่าตรงสีแบบสีเดิมนะครับ จะดีที่สุดนะสำหรับใครที่ตรวจเช็คแล้วนะครับ ยังสงสัยอยู่ว่าเราจะใช้น้ำอะไรเติมดีนะครับ ครูตั๋งแนะนำแบบนี้สำหรับรถรุ่นใหม่ๆนะจะมีน้ำยาหล่อเย็นแบบตรงยี่ห้อรถนะครับ ขายตามร้านอะไหล่ยนต์แล้วนะครับ สามารถซื้อมาเอาไว้เติมได้เลยนะครับ รถนิสสันก็ซื้อของนิสสันมาจะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ หรือรถอีซูซุก็จะเป็นสีเขียวสามารถซื้อมาไว้เติมได้ติดบ้านไว้นะครับโตโยต้าก็จะมีของโตโยต้าเป็นสีชมพูเลยนะครับ แบบนี้ Honda ก็จะมี Honda เป็นสีเขียวหรือสีน้ำเงินให้เราลองสังเกตดูนะครับ แต่มันจะมีน้ำยาหม้อน้ำแท้ขายนะครับ แต่หากกลัวว่าจะโดนของปลอมนะครับ แนะนำให้เบิกจากศูนย์บริการมาไว้ที่บ้านได้เลย และสำหรับน้ำอื่นๆนะครับ แนะนำก็คือถ้าจำเป็นต้องเติมจริงๆ แนะนำให้เติมน้ำกลั่นนะครับ หรือหาน้ำกลั่นไม่ได้ ก็ให้ใช้เป็นน้ำดื่มนะครับ น้ำประปาจะไม่แนะนำนะครับ จะทำให้เกิดสนิมเยอะมาก แต่ถ้าเติมพวกนี้ไปแล้วนะครับ แนะนำหากมีเวลาก็ต้องไปเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหล่อเย็นใหม่ โดยปกติน้ำยาหล่อเย็นนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเติมบ่อยๆนะครับ นานๆจะเติมครั้งหนึ่งเนื่องจากมีการระเหยในระบบแค่นั้นเอง รถใครที่ต้องเติมบ่อยๆ เติมทุกวัน เติมทุกสัปดาห์นะครับ แบบนี้แสดงว่าในระบบเริ่มมีปัญหาแล้ว แนะนำให้เข้าอู่หรือศูนย์บริการเพื่อให้ช่างรีบตรวจเช็ค หาจุดรั่วเพื่อทำการแก้ไขโดยเร่งด่วนนะครับ ไม่เช่นนั้นอาจเกิดปัญหาบานปลายตามมาได้สำหรับน้ำยาหม้อน้ำหรือน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ควรเปลี่ยนถ่ายที่ระยะ 40,000 กิโลเมตร หรือไม่เกิน 80,000 กิโลเมตรสำหรับรถสายจอดแนะนำควรเปลี่ยนทุกๆ 5 ปีนะครับ และตรวจเช็คเพื่อป้องกันการเกิดคราบตะกอนคราบสนิมภายในระบบน้ำยาหล่อเย็นนั่นเองนะครับ จะเป็นการช่วยยืดอายุการใช้งานของระบบระบายความร้อนรถของเรานะครับ มีความสำคัญมากนะครับ หากมีปัญหาเป็นสนิมท่อทางต่างๆ แตกลดความร้อนขึ้นนะครับ จะเกิดปัญหาบานปลายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หรือสังเกตดูตรงฝา หม้อน้ำนะครับว่ามีคราบสนิมหรือไม่นะครับให้รีบเปลี่ยนเลยนะครับถ้าเริ่มมีคราบสนิมนะเป็นสนิมในระบบแล้วจะทำให้เกิดความเสียหายบานปลายเยอะแยะมากมายเลยหลายคนเจอมาแล้วใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ